แต่ก่อนผมปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยบ่อยากเฮ็ดหยังก็โลด สวัสดีครับ ผมชื่อว่านายสนั่นบุตรท่าด้วยครับแต่ก่อนผมปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยบ่อยากเฮ็ดหยังก็โลด พอดีผมกินยาหลายอย่างก็เพราะวันนั้นดีข้าวเดียวครับแต่ก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมเลยมาพ่อยานาคาราผมมากินลองเบิ่งเบิด4-5แผงก็สิบ่เชื่อกินมาหลายแนวแล้วครับบาดนี้ มากินเบิ่ง4-5แผงนี่ล่ะ5-6แผงนี่ รู้สึกว่ากำลังวังชาผมดี ย่างกับบ่วินแต่ก่อนผมยืนทำธุรกิจหยังก็บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้ร่างกายผมรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าดี พี่น้องลองเอาไป ทานเบิ่งเด้อ